วันนั้นอะวันที่หนูโดนคดีอะหนูอยู่ข้างใต้ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงข้างใต้ตรงนี้เลยเวทีมันอยู่ข้างล่างรถกระบะจอดอยู่ข้างล่าง แล้วหนูก็ขึ้นปราศรัยโดยที่แบบถนนอะ ทุกแยกอะพี่คือมีแต่คนอะ คนจนแบบเราไม่มองไม่เห็นหางแถวว่าหางแถวอยู่ตรงไหนอะ ซึ่ง คือจะบอกว่าโอเคเราสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนแบบรถติดก็ได้แต่อีกในหนึ่งอะที่เราได้เห็นนะคือ พลังของประชาชนที่ทนไม่ไหวแล้วอะ ประชาชนอึดอัดขนาดไหนถึงกับขนาดที่รวมตัวออกมากันเยอะมากๆแล้วปิดถนนได้อะ มันคือความอึดอัดของคนที่แบบเยอะมากๆจนแบบทนไม่ไหวว่าเนี่ย คือพื้นที่ของฉันละที่ฉันต้องการเรียกร้อง ไม่ว่าใครก็จะขัดขวางฉันไม่ได้เพราะฉันเป็นประชาชนคนหนึ่งและมีอำนาจมากพอในการที่จะพูด
การต่อสู้ของเรามันยังไม่จบแน่นอน เพราะฉะนั้น พี่น้องคะ
คือหนูไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่แล้วมันคือการที่เราเข้าใจแล้วว่าเรามาต่อสู้ตรงนี้เพื่ออะไร แล้วเรามั่นใจในหลักการของเราว่าหลักการในการต่อสู้ของเรามันไม่ได้ผิด การที่เราออกมาพูดถึงเรื่องที่มันเป็นปัญหาในสังคมวัตถุประสงค์เนี่ยมันเพื่อต้องการที่จะหาทางออกเพื่อที่จะต้องการแก้ไขปัญหาที่จะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตาม มวลกระดูกมันจะต่างกันอะแต่หนูว่าคุณค่ามันไม่ได้ต่างกัน คือประชาชนมีคุณค่าในตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจมากพอว่าการต่อสู้ของเรามันสำคัญอย่างไรอะ หนูคิดว่ามันเดินต่อได้โดยที่หลังจากนี้เราจะทำความเข้าใจและรับมือมัน ว่าโอเคเราได้สุดแค่ไหน อะไรที่มากกว่านี้แล้วมันไม่คุ้มเสี่ยง อะไรที่มากกว่านี้แล้วมันไม่คุ้มที่เราจะต้องเสีย ก็คือพยายามต่อสู้บนทางที่อาจจะอันตรายแต่ทำให้มันชาญฉลาดที่สุดอะค่ะ
ที่กล่าวมาข้างต้นนั้นล้วนเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
ม็อบเสกคาถาและคนที่คุณก็รู้ว่าใครเนี่ยคือหนูก็เป็นคนจัด แล้วมันก็เป็นจุดประสงค์ของหนูเองที่หนูอยากจะหยิบยกเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาพูดในที่สาธารณะ เพราะหนูคิดว่าในเมื่อมันเป็นปัญหาพี่มันเป็นปัญหาที่แบบคนไทยมันเก็บมานานมากไม่กล้าพูดถึงถูกซุกอยู่ใต้พรมเวลานานแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่คนชอบไปพูดในที่ลับอะ แล้วการพูดในที่ลับอะค่ะมันทำให้เกิดการบิดเบือนของข้อมูลของความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในสังคมไปแล้วมันทำให้เกิดความขัดแย้งได้ ทีนี้หนูเลยคิดว่าในเมื่อสิ่งที่มันเป็นปัญหาแล้วมันก่อให้เกิดความขัดแย้งอะมันควรจะต้องหยิบขึ้นมาคุยบนที่แจ้งไหม เพื่อที่จะได้มาถกเถียงกันสิว่าอะไรที่มันเหมาะอะไรที่มันไม่ควรอะไรที่มันเหมาะสมที่มันจะอยู่ร่วมกันได้และยอมรับร่วมกันได้ การที่พี่อานนท์ขึ้นมาพูดอะมันทำให้พลิกหลายๆอย่างเกิดจุดเปลี่ยน วันนั้นหนูนิยามคำกับเพื่อนว่ามันคือการแง้มฝ้าแต่หลังจากนั้นนะคะวันที่10ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ทำลายฝ้าเพดานหมดเลย พังเพดานเลยได้พังเพดานไปเรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดในประเทศไทยพี่แต่มันดันเกิดขึ้นจริงๆ 3ข้อเรียกร้องนี้เราไม่ได้ต้องการแบบว่าปึ๊บปั๊บขนาดนั้น สิ่งที่เรายังออกมากันทุกวันนี้นะคะหนูว่าทุกคนเนี่ยมีจุดประสงค์เดียวร่วมกันก็คือต้องการให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก อันเนี้ยคือสิ่งที่ประชาชนคิดว่ารัฐบาลทำได้เร็ว ถ้าอยากจะบอกให้ถอยคนละก้าว อันนี้เป็นถอยของรัฐบาลที่ประชาชนจะยอมรับได้มากที่สุด
หมายความว่าหากภายใน3 วัน ประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ลาออก
แน่นอนบ้านเรามันมีความเป็นประชาธิปไตยหลงเหลืออยู่แล้วแหละ ตั้งแต่หลังปฏิวัติ 2475 มันยังมีหลงเหลืออยู่ แต่มันอาจจะถูกเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ ความสำคัญของประชาธิปไตยค่ะมันถูกมองข้ามไป หรือถูกเก็บไว้ในกล่องที่ทำให้คนไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แต่ณตอนนี้ตัวเร่งปฏิกิริยาคือ ประยุทธ์จันทร์โอชา
ต้องขอบคุณเขา
ต้องขอบคุณเขา จะเรียกว่าต้องขอบคุณเขาก็กระดากปากไปหน่อย แต่ก็จริงๆค่ะหนูพูดตรงว่าเป็นเพราะประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยส่วนหนึ่งที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้ประชาชนอยากทำความเข้าใจกับประชาธิปไตยมากขึ้น เพราะว่าประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความเป็นเผด็จการคืออะไร หนูไม่เคยหมดหวังเลย หนูไม่เคยหมดความเชื่อมั่นและความศรัทธา คือพี่อานนท์จะเขียนทิ้งท้ายจดหมายแกเสมอว่าเชื่อมั่นและศรัทธา หนูโคตรชอบสองคำนี้เลย มันคือสิ่งที่ทำให้เรายังขับเคลื่อนต่ออยู่ค่ะพี่ ถึงแม้ว่าเราจะเจออำนาจรัฐบาลที่มันโหดร้ายมากขนาดไหน แต่เรายังไม่หยุดที่เราจะเดินหน้าต่อ ถ้าจะบอกว่าเวลาอยู่ข้างเราอันนี้หนูว่าใช่ อำนาจอยู่ข้างเขาอันนี้หนูว่าแค่ช่วงนี้เท่านั้นแหละ เดี๋ยววันหนึ่งจะได้เห็นว่าอำนาจจะกลับมาอยู่ข้างประชาชนแน่นอน หนูเชื่อแบบนี้เสมอ